อัปเดตชีวิตนนท์นะครับ กับที่อยู่ใหม่ของเรา และร้านหมูพวงทองสุกของเราตอนนี้มีพนักงานขายประจำหน้าร้านแล้วนะครับ
และ
เป็นระยะเวลาเกือบ สอง เดือนที่เราเปิดร้านหมูพวงทองสุกสาขาหนึ่งตั้งอยู่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
สุข
ขอบคุณชาวแสวงหามากๆเลยครับ ถ้าใครได้ติดตามชีวิตผมเนี่ยจะทราบดีว่าผมมีวิกฤตทางการเงินนะครับ และก่อนที่จะมาเช่าตึกนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมอยู่เป็นบ้านเช่า และต้องรีบย้ายออกนะครับ เพราะว่าชีวิตตอนนั้นยังไม่ได้เปิดร้านหมูพวงนะ เลยต้อง save ค่าใช้จ่ายครับ และนี่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่เราได้เช่าอยู่เพราะว่าราคาถูก
ที่
อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไว้ก่อนครับ และร้านหมูพวงเริ่มเติบโตขึ้น เราจำเป็นต้องขยายพื้นที่ครับ แล้ววันนี้ผมได้ติดต่อไปหาโรงงานที่นอนมาวิน โรงงานที่นอนพรีเมียมราคาถูกในจังหวัดอ่างทองครับ เตียงพร้อมที่นอนส่งฟรีทั่วประเทศครับ เอ่อพี่ครับห้องนอนผมอยู่ชั้นสามนะครับ ช่างบอกว่าไม่มีปัญหาน้อง พี่ส่งทุกวัน ไม่รู้ว่าพี่ช่างเขาจะรีบไปไหนนะครับทำงานกันโคตรไวทันใจวัยรุ่นมากๆครับ นอนตีหนึ่งตื่นตีห้าอย่างเรานะครับ เปิดร้านหมูพวงทองสุกเนี่ย การนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ เราจึงสั่งเตียงพร้อมที่นอนขนาด หก ฟุต หัวเตียงมีให้เลือกหลายแบบหลายลายหลายสไตล์มากๆครับ ช่างทำงานไวมากๆเลยครับ ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับก็ได้นอนเตียงนุ่มๆแล้ว โรงงานที่นอนมาวินเนี่ยมีเตียงหลายรูปแบบมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสปริงแบบสุญญากาศหรือแบบอื่นๆนะครับติดต่อโรงงานมาวินได้เลย แบบที่ผมสั่งเป็นเตียงและที่นอนขนาด หก ฟุต ปกติ หกพันเก้าร้อย ถ้าแคปหน้าจอแล้วบอกว่าติดต่อมาจากนนท์วันไลฟ์ลดไปทันทีนะครับเหลือ หกพันห้าร้อย เท่านั้น ส่วนขนาด ห้า ฟุตนะครับจาก ห้าพันเก้าร้อย ลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นครับ นี่คือราคารวมทั้งเตียงและที่นอนเลยนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ ติดต่อเพจที่ขึ้นไว้ได้เลยครับ และนี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับสำหรับร้านหมูพวงทองสุกพอเรามีพนักงานขายประจำหน้าร้านแล้ว เราได้มีเวลาคิดและมีเวลาบริหารมากขึ้น จึงได้เวลาลงทุนสำหรับสาขา สองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ และนี่คือเตาสำหรับสาขา สอง และนี่คือ สอง เตาสำหรับการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ จากที่ใช้แก๊สปิกนิกในการนึ่งข้าวเหนียวและในการทอดครับ ตอนนี้ครับใช้เตาใหญ่ สอง หัวไปแล้วครับ ถือว่าเป็นการเติบโตของร้านที่ก้าวกระโดดมากๆครับ ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดีใช่ไหมครับ ผมเคยบอกไว้แล้วครับว่าทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานสบายขนาดไหน ทุกงานมีปัญหาแน่นอนครับ นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับคนครับพนักงานประจำครับที่เข้าๆออกๆนะฮะนี่ยังไม่รวมถึงการทุจริตนะครับและสาขา สอง ใกล้เปิดแล้วรับสมัครพนักงานประจำนะครับสนใจติดต่อทักเพจมาได้เลยขยายสาขา
เลย
สอง ไวขนาดนี้จะเจอปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับและสาขา สาม ที่ไหนดี